เพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเตารีดแบบนี้แล้วกันนะครับ จะเป็น TEFAL นะครับ TEFAL รุ่นนี้นี่เอ่อจะเป็นเตารีดที่เอ่อ เป็นหม้อต้มนะครับหม้อต้มเล็กแล้วก็ control การทำงานหม้อต้ม ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเขาของเจ้าของเขาเองนะครับ แต่วันนี้ช่างจะมาบอกคร่าวๆเกี่ยวกับการใช้งานโดยที่ช่างรู้แค่ตรงที่ช่างบอกนะนะครับ แต่ว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยช่างที่ซ่อมเตารีด TEFAL อยู่โดยอาชีพนะครับ ช่างไม่ได้ซ่อมโดยอาชีพนะครับ ประมาณนั้นนะครับมานะครับ จุดแรกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเตารีดของเพื่อนๆอยู่ข้างๆถ้าเป็นแบบนี้นะนะครับ ลักษณะแบบจะมีแดงๆอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวนะครับเปิดนะครับ เปิดข้างของฮีเตอร์นะครับ ก็คือว่าเออเป็นเปิดข้างของ boiler นะครับ ตัวนี้จะเปิดเพื่อที่ทำความสะอาดหรือว่าล้าง boiler นั่นเองนะครับ เวลาเราเปิดจุ๊บนี้ออกเนี่ยมันก็จะมีแท่งยาวๆนะครับ ชี้เข้าไปข้างในนะครับ ก็เหมือนกับเวลาเราจะเอ่อล้างตะกันเนี่ยนะครับเขาจะเปิดตรงนี้ล้างนะครับ อ่ะมาให้ดูชัดๆนะครับ จุดนี้เนาะนะครับ ที่เขาจะเป็นสีแดงไว้อยู่เนี่ยนะครับ เวลาช่างที่เขาไปล้าง boiler เนี่ยเขาจะเปิดตรงนี้ออกแล้วก็เทน้ำจากจากตัว boiler ออกมานะครับหม้อต้มออกมาเสร็จแล้วก็เทน้ำยาลงไปนะครับ บางทีเขาล้างน้ำยาเขาจะเทน้ำยาลงไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะล้างเขย่าแล้วก็ล้างให้ตะกันมันออกมาตรงนี้นะครับ ตะกัน boiler เนาะนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นช่องสายไฟนะครับ อันนี้ผมโยงเพราะว่าตรงนี้เขาทำมาเป็นแบบสปริงเห็นไหมครับ เป็นแบบอย่างไอ้รุ่นนี้มันจะทำเป็นแบบดึงแล้วเสียบแบบยืดยืดหดหดอย่างเงี้ยครับผมก็เลยโยงอย่างงู้นนะครับ สายไฟเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมบอกไว้เลย เวลาเพื่อนๆเสียบเตารีดพวกนี้นะครับ ให้หาเต้าเสียบดีๆมาเสียบนะครับ เพราะว่าเขากินกระแสเยอะอยู่เหมือนกันนะนะครับ มาทีนี้อ่าถ้าเป็น TEFAL รุ่นนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะอ้าว <laughs> เห็นไหม สายเด้งนะครับ ถ้าเป็น TEFAL รุ่นนี้หน้าตาของเตารีดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เตารีดจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ส่วนหน้าตาของตัวของเขาจะเป็นแบบนี้ เวลาเราเปิดนะครับ สวิตช์เปิดปิดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูไฟเขาจะกระพริบนะครับ ตรงนี้จะไม่มีที่ปรับนะครับ รุ่นใหม่จะไม่มีที่ปรับ ปกติจะมีที่ปรับตรงนี้เนี่ยรุ่นเก่า นี่รุ่นเก่า รุ่นเก่าจะมีที่ปรับผ้าต้องการผ้าแบบไหนนะครับ จะเป็นที่ปรับแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ไม่มีที่ปรับนะครับ รอให้เวลาเราเปิดสวิตช์มารอให้ไอ้ตัว ไอ้ตัวที่มันจะสั่งงานในกระพริบนะครับ กระพริบก็คือมันเตรียมในการทำงานของมันนะครับ normal นี่ก็คือรีดแบบกลางๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเขากระพริบเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยรีดได้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูไฟนะครับ หยุดกระพริบเมื่อไหร่ก็คือเราสามารถที่จะกดไอใช้งานได้เลย แต่อันนี้ก็คือมันเร็วเพราะว่าผมต้มหม้อไว้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นตอนที่มันกระพริบแค่นั้นเอง เพราะมันจะใช้เวลาตอนต้มตอนแรกจะใช้เวลานานหน่อยกระพริบนานหน่อยกระพริบกระพริบเราก็รอมันนะครับ รอมันจนมันหยุดกระพริบมันเราก็สั่งงานได้เลยสมมุตินะผมจะเปลี่ยนโหมดของมัน อันนี้มันจะมีโหมดมินก็คือรีดแบบ อ่าต่ำกว่า normal น่ะก็คือรีดน้อยอ่ะมันก็จะปรับอุณหภูมิของมันลงมาตรงพอตรงนี้ไม่มีที่ปรับอุณหภูมิเนาะนะครับแล้วทีนี้อ่าถ้าเรารีดเยอะก็คือ max เนี่ยเรากดปุ๊บเนี่ยเนี่ยเขาเขาเขียนว่ากางเกงยีนเล็กๆตรงนี้เจนเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนะครับก็นั่นแหละประมาณนั้นเอาให้เข้าใจตรงกันนะครับส่วนอันนี้ก็คือรีดแบบประหยัดนะครับ eco มันก็เขียนไว้อยู่แล้วนะครับประมาณนั้นมีแค่นี้ไม่ซับซ้อนนะครับคือ ใช้งานเตารีดพวกนี้ก็คือให้มันหยุดกระพริบแล้วเราค่อยใช้งานแล้วกันนะครับสมมติผมจะไปที่ max โอแต่ว่าระยะเวลาน่าจะหลายนาทีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่กดดีกว่านะครับเมื่อกี้เห็น normal มันกระพริบแล้วเวลารีดปกติเราก็ให้มัน normal อยู่เนี่ยนะครับแล้วเวลานั้นเราก็กดใช้งาน I ได้เลยนะครับสมมุติ ผมกด I นะครับ I จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ I เขาก็จะออก แล้วก็รีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอไอเขาเริ่มจะหมดอย่างเงี้ยถ้าเราโปรยไอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำไอใหม่นะครับทำไอใหม่บางทีจะได้ยินเสียงปั๊มนะครับปั๊มดังนะครับประมาณนั้นนะครับพอเรารอมันสักพักนะครับเราก็กด ไอก็จะได้มาเยอะเหมือนเดิมนะครับเวลาเรารีดไปเนี่ยเราก็รีด นะครับแต่ถ้าเรากดแช่ปุ๊บเนี่ยเขาจะทำไอไม่ทันไอมันก็จะตกลงปุ๊บนะครับเพื่อนๆนะครับ นะฮะ นะครับไอเขาก็จะตกลงนะครับถ้าเรา นะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเสียงปั๊มนะครับจะเป็นเสียงปั๊มเล็กๆพอปั๊มน้ำอัตโนมัติเข้าไปในหม้อต้มเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะทำไอใหม่ตอนนี้พอมันหยุดกระพริบแล้วมันก็จะทำไอได้ต่อเนื่องแล้วก็รีดได้เลยนะครับเนาะประมาณนี้ ส่วนอย่างอื่นที่มันเยอะกว่านี้ก็ <laughs> ต้องศูนย์บริการแล้วล่ะครับอันนี้ช่างเอามาล้างนะครับช่างล้างแบบแบบฉบับของช่างเองนะครับโดยใช้กรดเกลือเหมือนกับอุตสาหกรรมกึ่งใหญ่นะครับแต่ว่าเตารีด TEFAL พวกนี้นะครับอาจจะไม่ต้องใช้กรดเกลือที่มันแบบเข้มข้นนะครับเอาแบบสักนิดหน่อยนะครับพอที่จะไม่ให้ไอมันออกมาตรงข้างหน้านะครับตรงหน้าเตารีดเนี่ยส่วนมากถ้าเรารีดผ้าขาวเนี่ยตะกันมันจะมาตรงนี้เยอะถ้าเราไม่ค่อยได้ล้าง boiler เนาะนะครับเพื่อนๆนะให้รู้กันไว้ส่วนมากจริงๆแล้วเพื่อนๆก็ทำเองได้นะนะครับ เอ่อก่อนเอ่อถ้าเป็น boiler เย็นเนี่ยนะครับเราไม่ต้องเสียบปลั๊กแล้วก็หมุนตัวนี้ออกแล้วก็เทน้ำลง เทน้ำตะแคงเทน้ำออกเลยนะครับถ้าเรากลัวน้ำในนี้หกเราก็เดินดันน้ำตัวนี้ออกไปก่อนเทน้ำออกเสร็จปุ๊บเนี่ย เติมน้ำเข้าไปไม่เกินไม่เกินครึ่งลิตรนะครับประมาณนั้นประมาณหกร้อยมิลลิลิตรนะครับประมาณนั้น ตวงเข้าไปเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เทออกตะกันมันก็จะออกมาจาก ไหลออกมาจากตรงนี้แหละนะครับช่องของ boiler อยู่ข้างในนั่นเองคือเราแกะล้างข้างในไม่ได้เราก็ล้างข้างนอกนี่แหละนะครับประมาณนั้นเห็นไหมฮะ ความพร้อมที่จะใช้งานของเขาเขาก็จะหยุดนิ่งอยู่แบบนี้ ถ้าเป็นเตารีดแบบนี้ที่เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นแบบรุ่นใหม่ๆนะ รุ่นล้ำๆนะอันถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะแบบเหมือนกับปรับแมนนวลจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะใช้งานแบบ คนเข้าใจง่ายนะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเคนะครับ วันนี้พอแค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะ มาลงคลิปยาวเป็นแบบ แบบฉบับของช่างเองนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อยากให้รู้ไว้แค่ว่าปลั๊กเนี่ยนะครับ เวลาต่อพ่วงเนี่ยสายปลั๊กของช่างเห็นไหมฮะเป็นสายใหญ่นะครับ สายใหญ่เนี่ยเวลาเขากินกระแสเนี่ยนะครับ มันจะได้ไม่ร้อนเวเวลาเราไปเสียบกับเต้าอื่นเนี่ยนะนะครับ ไปเสียบกับปลั๊กที่มันพ่วงกันเยอะๆเนี่ยห้ามเสียบเลยนะเตารีดนะครับ เพราะว่าเวลาเขากินกระแสเพื่อนๆมาจับดูสายเนี่ยมันจะอุ่นๆเนี่ยก็คือว่าเขากินกระแสเยอะมากนะครับ เราต้องไปหาปลั๊กที่มันมีมาตรฐานก็คือสายไฟที่มันใหญ่ ๆ เส้นใหญ่ๆนะครับ มีมาตรฐานมีมีเต้ากราวอันนั้นยิ่งดีนะครับ ประมาณนั้นเนาะอันนี้คือความรู้เลยนะนะครับ แล้วก็ไม่อันตรายต่อคนรีดด้วยนะครับ แล้วก็จะตัวเต้าปลั๊กเนี่ยมันก็จะไม่ไหม้ด้วย ถ้ามันไหม้แล้วมันร้อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันตรายกับการ อัคคีภัยได้นะครับเพื่อนๆเนาะวันนี้เจ็ดนาทีแล้วพอแค่นี้แหละครับ วันนี้สวัสดีครับ